ต้นมะพริก
ต้นพริก
เอาลองบอกให้ฟังเลยว่ามันมีความแตกต่างยังไงครับกับแต่เก่า
ครับแต่โตมาครับ
ครับ
ใส่ปุ๋ยเคมีบ่
ครับ
มันสิเขียวเขียวเขียวขึ้นมาเป็นหมากหมากหมาก ห้องเก็บหมากก็ว่ายลงอีกก็ก็ใส่ไม้ใส่ไม้ก็จังขึ้นขึ้นขึ้น
เย็บ
เก็บแล้วก็เบิดไป
นี่ ครั้งเดียว
บาทที่นี่โอ้นี่ใส่บาทนี่เอายอดดอยใส่เนี่ย ใส่ใส่เดียวหรอครับนี่
ครับ
หมากมันสิเป็นดอกดอกมันสิเป็นไปเรื่อยๆหมากก็ได้หลายจังซี่ละหมากมัน
อืม ครับแล้ว
ดอกมันก็ยังสิขึ้นอีกอยู่เนี่ย
ครับโรค โรคร้ายบ่
บ่บ่มีครับ
บ่มีเลย
บ่มีเลย
บ่ได้ฉีดสารเคมีบ่
บ่ได้ฉีดหยังครับ
อ๋อใส่ทางดินอย่างเดียว
ใส่ทั้งดินอย่างเดียว
วิธีการเขาใส่ใส่ไหนครับ
ใส่อ้อมต้นแล้วครับต้นน้อยๆครับใส่ช่องผม
ใส่ทรงกลม อืมนะครับแล้วน้ำหนักได้ยินเราย้ายเราเปรียบเทียบใส่กับคู่ไหม
ครับ
แต่เก่านี่จังไดเนี่ย กับคู่หนึงนี่
แต่ก็ โอ้ผมมัน ที่ว่าจังไดล่ะ
เพิ่นว่าจังซี่
เพิ่นว่าจังไดครับ
กับคู่หนึงแต่ก่อนนี่เก็บได้สามกิโลนี่เต็มพอดี
ครับ
น้ำหนักมันมันเถอะ
ครับ
หลังจากนี้มาปั๊บ กับคู่อันเก่านั่นล่ะ
กินใจมันเลยบ่แข็งแรงเนาะ
ว่าได้ฮอดสี่โลว่าซั่น
เร็วมันบ่
เป็นจังซั่นบ่
อืม ผมได้ยินเล่าจมเล่าว่าอยู่ดอกโอ้ดีเลยปุ๋ยนี่ว่าซั่นว่ามันมันน้ำหนักก็ดีดกก็ดกก็ว่า
นะครับแล้วโรคแบบนี้เป็นว่าเฮานี่
ผมบ่ได้เฮ็ดจังไดครับ
บ่ได้มีเลยวะ
ครับ
นะครับอันนี้สภาพ
แต่